คืออันมาตั้งแต่แม่กับลูกสามตัวหนึ่งคือบ่มาก็เลยว่าจัง
อืม
เออ
ซี่อืม ว่ามันมีหาตัว
วัวมีห้าตัว
อืม
ว่าจะได้กับแม่เว้าใหม่ดู
อืม
เมื่อคืนนี่ฝัน
ครับ ครับ
ฝันว่าสิไปเลี้ยงงัว
ครับ
อืม
สิไปเลี้ยงงัวบัดนี้ อุ้ยหญ้าแม่ก็จะมาแม่นอึดว่าซั่นว่า
เออ
ครับ
บัดนี้เลี้ยวไปเลยไปเห็นกูแท้กูแท้เอามาส่งมีหญ้าพะนะว่า สิเอางัวหน่อยไปลามหันงัวแม่นางสองตัว อืมสิไปลามหันความคิดได้นี่
ค่ะ
สิไปลามไว้มองหันแล้วก็สิไปลามไว้มองนี่สิเอาแม่ใหญ่มาพี่
ครับผม
เลยวาจั่งสิบัดนี้ก็เลย เอ้าว่าซั่นผู้ใดมาเกี่ยวหญ้ากองไว้นี่
อืม
ป้าดมันมาเกี่ยวแตะหึงจนได้กองบักใหญ่
เออ
บักของอันเฮาคือกองน้อยแต่พอใหญ่ปนก็เลยวาจั่งสิของข่อยกองน้อยๆนี่ของก็อยู่ทางมันติดฟันแบบเดียวกับกองบักม่วงไม่พอ
เออ เออ
งวดก่อนนี่อืม
เออ
อันนี้ของเขากองบักใหญ่นี่กองหญ้านี่
เออ
ค่ะ
อันนั้นของกองของเจ้าของนี่
เออ
อืมป้านมันมาลักเกี่ยวแต่ย่ามหึงมันคือได้กองใหญ่แท้อันมันแม่นบักน้อย บักน้อย
เออ
ไอ้ไอ้โพดนี่เขามาเลี้ยงงัว
เออ
เออ อันเขาบ่มีงัวคือกัน อืม
อืม
บัดนี้ มันมาลักเกี่ยวแต่หึงบัดนี้ อันเฉพาะกูได้กองน้อยก็มันแต่แม่พะนะ ว่าความฝันได้นี่
เออ
แต่ว่าแม่ได้เป็นลักของเขามาบ่
บ่ได้รักแต่ว่ามันอยู่ใกล้กันอยู่แต่ว่าก็คือว่าอยากได้อยู่
นี่ โอ้
อืม
อืม
เออ
สุดเทื่อเรารักหมานเด้พี่น้อง
ถ้าเขาหญ้าเขามาเกี่ยวลัก เขามาเกี่ยวเอาก่อน
เออ
หญ้าน้ำกูแท้นั่นล่ะมันเกี่ยวไป
อืม
ข้างไปกูแท้จังซี่ล่ะอืมมันเป็นกองใหญ่กว่าของก็ของของมันอยู่ใต้หันเป็นกองน้อยๆ
อืม
เออ
บ่ได้หลายคือเขา เมื่อมันฆ่าลิปุ่มดึงงัวอยู่
เออ
ค่ะ
สิเอางัวมาลาม
ค่ะ
อืมงัวมันมาสองตัว มางัวสองตัว
วัวสองตัว
อืมงัวมันมีอยู่หาตัวแต่ว่าหมูนั่นมันอยู่พุ่น
อ่า
บัดดึงมาบัดบัดมาแต่แม่กับลูกตัวแม่นางนี่กับแม่มันนี่
อืม อืม
ก็เลยว่าอ้าว หมูนั่นมันคือบ่มานํกันก็เลยว่าจั่งซี้ใน
อืม
ในความฝันนี่
อืม
ฝันแม่นแม่นดิ
เนาะคันมันเป็น
มือ มือเศร้านี่ก็เลยว่า
มื้อเช้านี่
อืมมือเศร้านี่ว่าอ้าวพ่อใหญ่โกนงัวน้อยสองตัวน่ะไปใส่แม่นางเลยว่าจั่งซี้โทรถามบางสิมา
เออ
นี่เด้เขามาในบ้านเด้มาห้อนหนทางหมองสะพานนี่แหม่
โอ
ค่ะ
อืม
อัน บัดนี้พ่อใหญ่เลยว่า เฮ้ย ว่าซั่นว่าต้องไปบ้านเนาะมันก็นอนอยู่นำข่อยดีล่ะรอเถียงนาดีล่ะพะดา
เออ
เออ ข่อยละใจอัน ตกว่าโลกข่อยว่ามันมันขวมไปปุ่นขามห้วยไปทางปุ่นขวม
เออ
เออ
ค่ะ
ไปทางไปทางปุ่น
เออ
มันก็เลยมาเลี้ยวเบิ่งเอาว่าแม่นางน้อยสองตัวไปไสคือบ่เห็นข่อยว่า
โอ้วันไปเที่ยวสมบ่
อืม
มันยางยันมันยางน้ำหยานะหยาบ่มีล่ะนะมันยางยางไปเลยจังซี่ล่ะแต่ว่าแม่มันตัวแม่มันบ่ลามอยู่ตัว
อืม
อืม
น้อยสองตัวน่ะบ่ลาม
ค่ะ
แม่นางอ่ะน่ะ
เออ
ก็เลยโทรถามเราเลยว่าเอ๊ะ เราเป็นบ้านเนาะมันก็นอนอยู่หลอกข่อยนี่ล่ะอยู่แถวนั้น
เออ
เออ
อันนี้คืองัวอีหลีเด้อพี่น้อง
อันงัวอีหลีเด้
เออ
ฝันคิวเด้
ฝันแม่นอีหลีเด้เขี้ยวอีหลีเด้เขาไปเออ
เออ ครับ วันนี้ อันความฝันของแม่นี่ตีเป็นเลขตัวใด
อืม
ว้าย งัวข่อยก็ตีเป็นสี่พุ่นแล้ว
เออ
อ่า
อ๋อ
เออ
ว่าเป็นสี่
งัวแม่งัวเป็นสี่เด้
เออ
ข่อยจูงมาสองตัวข่อยตีได้สี่สองแล้วอืม
อื
งัวมีสี่แต่ว่าจูง
ม
งัวมีห้าตัว
เอาสอง โอ้งัวมีห้าตัว
โอ้ก็เลยว่าเอ้า อันงัวสามตัวหนึ่งมันไปใส่มันคือบ่มานับกันก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยจูงมาสองตัวข่อยสิมาผูกไว้ทางพี่ละทางหมองเขา
อืม
อืม
เกี่ยวหญ้าเพียน่ะ
เออ
เออ
เออก็เลยมาเห็นกองหญ้าข่อยเอ้า บักน้อยมาลักเกี่ยวแตะหึงมันคือได้กองใหญ่แท้ก็เลยวาจั่งซี้
อืม
เออ
อืมบักน้อยอีพูดน่ะ
อืม
บัดนี้ของข่อยมันอยู่จังซั่น
อืม
ลูกข้างอยู่กูแท้คือกันเหรอแต่ว่าของมันอยู่หม้องนี้ของข่อยอยู่จังซั่นข่อยก็เลยว่าเอา มันมาลักเกี่ยว แต่หึงมันคือได้กองใหญ่แท้หญ้าเขียวงามคือหยังนี่แม่
อืม
อืม
คือจังหญ้าเสปุ๋ยนี่แม่
อืม
ครับ
อืม
ถือฝนน่ะมันถือ คือจังเฮาเสปุ๋ยมันงามเขียวเอเล่
เออ
อืม
ขึ้นมาใหม่นี่ติ
หยังนี่แม่อืม
โอ้หญ้าเขียวหญ้างามพี่น้องเอ้ย
อืม หญ้างาม
งัวก็งามคือกัน
เออ
บัดนี้แล้ว คันว่าสิลามงัวนี่ก็ย่านมันไปดึงกินหญ้ากองหญ้าเขาก็เลยจับงัวอยู่จังซี่ล่ะ
เออ
อ่า
งัวสองตัวยืนเบิ่งกองหญ้ากับยืนเบิ่งของเจ้าของ
อืม
เลยบ่ทันได้ลามงัว
โอ้ก็เลยบ่ได้เอายาเขาเจ้า
บ่บ่ทันได้
ข้างู
เออ
ลากหญ้าเด้นี่
แต่ถ้าได้เอาหญ้าเขาเจ้านี่โอ้คักเด้พี่น้อง
บ่ทันได้ลากหญ้า อืม
เออ
คันสิปล่อยงัวปัญญามันไปกินหญ้าเขา
เออ
เออ
มันตั้งเด็กมันของเจ้าของกองน้อยๆก็เลยเหลียวเห็น
อืม
กูแท้มันส่งเขียวๆก็เลยว่าสิไปลามกูแท้ซั่นเด้
เออ
อืมคิดว่าเด้พ่อนี่
เออ
ในความฝัน
เอาไปนี้เบื้องต้นแม่คิดว่าจะเป็นแนวทางตัวไหน
คัน ก็คิดว่าก็สิมีติดซีอยู่ดอกเลขน่ะ
อ่า
เออ
อืมติดซีอยู่ดอก
ติดสี่
ซีกับซีหนึ่งซีสอง
สี่ อ่า
อืมซีหนึ่ง
อืม
สี่หนึ่งสี่สอง
ซีสอง คันว่างัวสามตัวนั่นมันบ่มานำเฮาก็เอามันลงไปแล้วแหม่ซีสามน่ะ
อืม
เออ
อืม
อืม
สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม
เนาะ จ้า
มันมาว่านำติ
เอามันบ่มานำได้แม่
มันบ่มานำแล้วฮะมันเป็นเลขลาง
โอ้
อ่า
เนี่ย
เออ
เนาะ
เอาเนี่ยบ่ได้
เออ
คือติดซีไว้เนาะแม่เนาะ
เด้พี่น้อง
จ้าติดซีเนาะเออ
อืม
เอาสี่สามเนาะแม่เนาะ
เออคันคิดว่า แม่กับน้ำซีอยู่แล้วแม่นบ่อืมน้ำซีอยู่เป็น
อ่า
เอาไปซื้ออ้อมอ้อยติละ
จังหวะ
อืม อืมปวด
วันนี้ซื้อน้ำอ้อยติลูก มาแม่มาขายแม่ลูก
ถามทาง
วันนี้ซื้ออ้อยนี่น้ำอ้อยติลูก
ถามทาง
มึงถามทาง
จะขวดครับจะขวด
โอ้ อืมสองขวดพี่น้องขายน้ำไหวพร้อม อ่า
มาลูกมาขายลูกมา
เออบรรยากาศพี่น้องนะคะแม่เสมอน้ำไหวสด
ขายน้ำบ่อย
น้ำอ้อยสดครับพี่น้อง
อ่า
เอาง่ายๆว่า
เอาถุงไปลูกถุงที่ข้างด้วย
บ่ได้ไปซื้อเฮ็ดเองหมด
เฮ็ดเองปลูกเองทานเองอืม
อืม
อีหยา
ผู้ใดสนใจกะ
พี่น้อง สอบถามมาได้
สอบถามมาได้กับแอดมินนี่ละ
ครับผม
ส่งให้ให้เอา
กับตัวเบอร์เพิ่นนี่ละ
เอาง่ายๆว่า
ยูทูบเพิ่นนี่ละ
เดี๋ยวจากลังสองลังก็บอกมา
โอ้แม่นี่นะเทศกาลงานบุญเนี่ยเขาอยากได้ไป
เออ
จ้า
เฮ็ดโรงทาน
แมน
ก็
แมน
แม่เพิ่นไปเอาไปเฮ็ดโรงทานเฮ็ดบุญเฮ็ดทานจังซี่นะ
ติดต่อมาได้
โอ้เป็นตีออกมาสี่หนึ่งสี่สองสี่สาม
จ้ากันคันอันนึงก็อย่าลืมสี่เก้า
เออ
สี่เก้า
จ้าเก้ามี
ที่เก้าเพื่อ อันไหนแม่
มันสินำมาบ่มันจะตามมาบ่
นี่ละเก้านี่ละเก้าสี่นี่ละจ้า
โอตามบ่ โอเลขตาม
ตาเลขตามพอ
อ๋อครับผม
อืม
บ้านเลขที่ผู้ใดก็คือแม่
สี่เก้าละของแม่นี่ละ
อืม
จ้าสี่เก้าบ้านเลขที่สี่เก้านี่ละโมหานี่ละ
อ่า
อืม
จ้าบางหนึ่งมันก็ยังมีหาอยู่โอ
เออ้
ยจังดว่า
โอ้ตองวดนี้เห็นว่าสี่คู่นี่บอกก่อนบ่แม่
จ้าจ้า
เพราะว่างัวมีสี่ขาก็เลยมีเด่นแต่สี่
ลอง
เออ
สี่อืม ติดสี่
เอาแม่ยกจักบาทนี่
จ้า
ซ้ายไปเท่าละกล้องทั้งทีก็ได้เออมาไล่ไปแม่หาทางนั้นแคป
อ่ะ เดี๋ยวแม่ได้
เอาสักครู่
เดี๋ยวได้
แม่เสมอพี่น้อง
ทีเนี่ยถ้ามันอยากหลุดหลุดซี่ได้
อ่าเพราะว่างัวมีสี่ขา
จ้า
เออ
อ่า
หามันตองกับเรียนรุ่นสี่สี่
โอ
โอ
โอ้
้
เลขตองเด้
้
เออขามันตองขามันเป็นคู่
จ้า เด้อ
เดี๋ยวเอาง่ายๆว่ายายหนีสี่
อย่าลืมสี่สี่
จ้าอยาหนีสี่
เอองวดนี้
งวดงวดก่อนมันยังอ่ะห้าสี่สี่เด้พอ
เออของ
เออ
สามตัวเลย
ของของแม่เดี๋ยวนี้เห็นว่าโลดสี่
จ้าติด
อ่า
เออ
สี่
ครับผม
อ่าแต่ว่าอย่าถิ่มเก้าเออ
เออ
อืม
งวดมันฮอดสี่เก้าคนได้อะไรแม่เอาแต่สี่ศูนย์ไปยังแม่
จ้า
แล้วแต่
<laughs> มันสิหลายโต
พิจารณาเอา
แล้วแต่แล้วแต่เอฟ
จ้ามันสิหลายโตมันสิเรียนซื้อ
ซีพิจารณาเอา
เออ
ใส่วิจารณญาณในการ
หน่วยรูดซี่กัน
อืม
รับชมนะพี่น้องเด้อให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
อืมครับผม ครับผม
ครับครับครับผมเนาะ
เป็นแค่แนวทาง
ครับผมจะบัตรจอไว้ครับพี่ครับผม
มักกะซื้อบ่มักกะ
เฮงๆปังๆครับผม
หาเพิ่มซีซีจากบาทกันแม่
เออ
สำหรับแนวทางเนี่ย
ปฏิว่าซีซีหายไปไหนไม่ได้แต่ยินแต่ว่าปฏิ
จ้า
เสมอ
ว่าอีกที
จ้า
เนาะพี่น้องเนาะ
มันมันในเลขในวันมันมีอยู่
ครับ
อ่า
อืม
อืมครับ
เลขในวันมันมีอยู่
ครับ
ถ้าต้นหน้าเปาจะมาก็คือซีซี
กันมาไว้
ซีซีพี่น้อง
เรื่องเด้องวดหน่อยงวดสองตัวนั่นแหละ
ครับ
เนาะ นี่คือซีซีซีใช่ไหมแม่ผู้จูงกับเป็น
จ้า
เออ
ผู้หญิง
จูงมาเนาะ
พูดจูงก็เป็นผู้หญิง
เออ
เออ บนแน่เด้
เออ
เออ
เห็นไหมคะ
ซีซีใส่อีก
แล้วแต่มันก็มานำกันติดสามกับสามสี่เหรอ
อืม
เอ
พอ
ครับ
อืม
อ
อืม
อืม
เอาแต่ละ
จะเป็นสี่สามสามสี่นี่แหละ
นะ
จ้า
จี
อืม
เอามันง่ายๆแล้วเบียงสองสี่สี่แล้วเบียง
นี่ล่ะ จ้า ก็ก็
<laughs> ก็แล้วแต่
แล้วแต่ แล้วแต่สิลงล่ะพอ
ครับผม
อืม
เอาสุขมาลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
จ้าจ้า ติดตามอยู่ดิ
ครับ
อืม
ตามนั้นแหละพี่น้องนะขอให้
ผมอืม
อ่า
จ้า
ฮะพี่น้องเย็บชิดทุกท่าน นี่ครับพี่น้องเย็บชิดทุกท่านรูปแบบแนวทางของแม่เสมอ งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับรูปแบบแนวทางของคุณแม่เสมอก็คือ นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทางของเพิ่นที่เพิ่นให้มา ก็คือ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่เก้า และ สี่สี่ พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา ทั้งช่องก็เสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี มักรูปแบบแนวทางนำคุณแม่เพิ่นก็จังไปพิจารณาเอา รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดที่ผ่านมาเอสไม่ได้มาครับงวดก้อนมาพี่น้องงวดก้อนเพิ่นให้ ให้ห้าแปดหนึ่งมันออกแปดหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เอาง่ายๆว่า ลูกสาวห้ามก็บ่ฟังแล้วครับตอนนี้เพราะว่ากำลังปัง ซื้อที่ไปยี่สิบไร่แล้วครับงวด หกงวดผ่านมา หกงวดผ่านก็ซื้อที่ได้ยี่สิบไร่ ปลูกอ้อยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านซื้อที่ปลูกอ้อยเลย รูปแบบแนวทางของคุณแม่วันนี้ เน้นอยู่ที่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่เก้า และ สี่สี่ ชุดต่องวดด้วยพี่น้องเด้อ ชุดต่องวดเขาจะมีมาตามโค้งสุดท้ายอีกทีนึงว่ารูปแบบแนวทางโค้งสุดท้ายคุณแม่เสมอ เป็นจะออกมารูปแบบใด อย่าลืมชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาลงสวัสดีงามๆครับ